ตอบคำถามจากในไลฟ์นะครับจรวด missile จากพื้นสู่อากาศทำงานยังไงเหมือนในหนังไหม ความจริงแล้วการทำงานของจรวด SAM หรือจรวดจากพื้นสู่อากาศ ไม่เหมือนกับในภาพยนตร์ที่เราเห็น การทำงานซับซ้อนกว่า ไม่ได้ใช้รถบรรทุกจรวดกดยิงได้จากรีโมทคอนโทรลระบบจรวดพื้นสู่อากาศนิยมใช้กันอยู่ สอง รุ่น THAAD ของสหรัฐอเมริกาและ S-400 ของรัสเซีย ระบบ S-400 ของรัสเซียถูกกว่ากันครึ่งหนึ่งประมาณ หมื่นห้าพัน ล้านบาท ประกอบด้วยรถ mobile หก คัน เริ่มจากรถบรรทุกจรวดมี สี่ ท่อ มีจรวดให้เลือกใช้ทั้งหมด สี่ แบบ ขึ้นอยู่กับระยะและเป้าหมายที่จะยิง ระยะสั้น สี่สิบ กิโลถึง สี่ร้อย กิโลเมตร ต่อมาเป็นรถควบคุมการสั่งการ ลักษณะเหมือนรถบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ มีเจ้าหน้าที่ทหารทำงานอยู่ด้านใน คันต่อมาเป็นรถเรดาร์เคลื่อนที่ขนาดใหญ่เรียกว่า Big Bird เป็นเรดาร์หลักในการตรวจจับเป้าหมาย ระยะตรวจจับได้ไกลสุด หกร้อย กิโลเมตร ตรวจจับ aircraft ได้เกือบทุกชนิด track เป้าได้สูงสุด สามร้อย เป้าพร้อมกัน รถคันที่ สี่ เป็นรถควบคุมจรวด missile เรียกว่า Gravestone ทำหน้าที่ควบคุมจรวดและ track เป้าไปด้วย ทำงานระยะสูงสุดได้ สี่ร้อย กิโลเมตร รถ สอง คันสุดท้ายเป็นเรดาร์เสริมใช้ทำงานคู่กัน หน้าตาเหมือนเสาสูงๆ ด้านบนมีสแกนเนอร์เรดาร์หมุนตลอดเวลา ติดตั้งบริเวณที่ Big Bird จับไม่ได้ เช่นตามร่องเขาหรือจรวดร่อนที่บินต่ำมาก การทำงานหลังจาก Big Bird ตรวจเจอเป้าหมาย ส่งข้อมูลไปที่รถควบคุม คนในรถจะเลือกเป้าหมายและเลือกจรวดที่ต้องการปล่อย ส่งคำสั่งปล่อยจรวด สอง ลูกต่อหนึ่งเป้าหมาย จากนั้นส่งคำสั่งต่อให้ Gravestone บังคับจรวดตรงเข้าหาเป้าหมาย